อยู่ใกล้หนุ่นไงหนุ่น
ไม่เดี๋ยวเราไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวพาเด็กไปก่อนเลย
เออเด็กมาแล้ว นั่นน่ะไป
เพราะผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วไหนเบอร์ไอ้วินวะเนี่ย
ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ
นายหนูรู้เบอร์
เด็กมันยังเล่า
มาคุยกับคู่กรณีเขาก่อน อ่าอ่าเพราะว่าหนุ่นเจ้าของรถแล้วมาคุยเดี๋ยวเอาเอานายไปโรงพยาบาล อิ๋วอิ๋วไม่ร้องอิ๋วไม่เจ็บลูกเขานั่นฆ่าเชื้ออิ๋วไม่ร้อง ก็นี่หนูเอาคุณเจ๊ หนูเคยเจ็บมาแล้วนี่
น้องกำลังเดินทางไปที่ไหนครับ
ไปสามแยกครับ
อืม
แต่ผมไม่รู้เหมือนกันเหตุการณ์ชนไงต้องถามน้องอีกทีครับ
ก็คือน้องได้บอกเลยว่าจะเข้าจะเข้ามา
น้องน่าจะตรงมาครับหรือหรือยังไงไม่ต้องถามเด็กอีกทีไงเพราะเด็กตอนนี้ก็ยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
อืมครับ